ไปสั่งอำเภอครับ
หลุดแล้วมันหลุดแล้ว
ยิ่งปลาครับ บักกึกนี่
มันหลุดแล้วหลุดไปไม่แล้วจะลงไปซุ่มสี่ซุ่มหาได้ขึ้นบ่ได้ที่จบ
คุณอ้วนมา ถอยมานะ
เมืองทีมงานครับ
อ้วนลงไปจับเอา
บ่จับเอาปลาขึ้นมาเลยนั่น
ลงไปเอา จับกกหางเออจับหางเออเบิ่งไงมันติดเจ็บบ่
อุ้มเอา
อุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
มันติดเข้ากลางลำบ่
ติดเต็มตัวเลยเต็มตัวเลย
ตกกี่วะ
เต็มตัวเลย
มันอยู่แล้วนั่น
ดึงเสียกดึงเสียกพี่เยี่ยม
จนอยู่ไปแล้ว
สายพี่เยี่ยมเชิง
มันเมือนวะ
สายพี่เยี่ยมเชิงไหมดึงออกไหม
เอาปลดออกจากกันกัน
ดึงออกจากงานไหมเรื่องว่าไหม
ดึงออกจาก แม่สัน แล้วก็ค่อยลากมันเข้ามาหาบุตรใช่ไหม
เออ
ค่อยลากเข้ามาเลยบัดนี้ลากเข้ามาหาเจ้าไป
แล้วขามาทางน้ำคุณวันลงมา
นี่ทางไหน
เนี่ยทางเจ้าขึ้นมามันหันนี่
เต็มเลยเลยสร้างเขา
ป่ายังน้อยโอ้ยี่สกไงบรุษหาโลครับตัวนี้
เต็ม เขาเต็มลำครับ
ด้วยครับ
มันขึ้นสองตัวเนี่ย
ยกขึ้นยกขึ้น
เบิ่ง
เห็นโตมันขึ้นเลยว่าสร้าง
ถ่ายรูปมา
แม่น
เห็นขึ้นมาเลย
อีศกแม่
แม่ช่าง
ปอตุ
ลบจังหวะเลย
ยัง
ผมมาถ่ายวิดีโอเขาจะฝากกัน
บักกึกไงครับตัวนี้ครับ
คือต้องอยู่ไหนวะ
เขาฟ้อง
ออกมายังมา
ถ่ายวิดีโอเลย
งานเย็นงานเย็น
มา
งานเย็นมันก่อย
ระวัง ปล่อยเลย
งาน
จับอีกคนนึงจับอีกคนนึงคุณวันมาเลยยางมาเลย
เบิ่งครับบักกึกไงบักกึกบักกึก
ยางมาเลย
เรื่องบอกป้าตัวหนึ่งบรุษ
ครับบักกึกบักกึก นายพรานเป็นผู้ยิงครับนี่
ยางมาเลย
นั่งกินเที่ยง
ปลา
ขึ้นมาโอ้บรุษหาโลด้วยครับตัวนี้เลย
ไปกันไหนได้ โอ้แน่นอนว่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยไปบ่อสายหน่อยน้ำเดือด
สายพี่อินบ่ขาดดอก
บ่ขาดดอก
ดึงฮอดรถมอไซค์ได้บ่ดอกซ้ำเลย มึงผลงานครับช่วงผลงาน
เดี๋ยวผลงาน
ประมาณหากว่าครับตัวนี้ครับ
กระสอบ
ถ่ายรูปบ่หรือยัง
เนี่ยนะถ่ายวิดีโอ
ดูครับดูครับ
เศร้าเดี๋ยววะ เดี๋ยวพอกันคุณวัด
ยี่สกไงครับยี่สกไง
เอาจับเงี้ยขึ้น
ถ่ายรูปไปเขากันหน่อย
เต็มเขากลางรับ
ว่าที่จับ
ไอ้บุญน่าจะจับเองไหม
เอาทางไหนนี่ไหมเงี้ยขึ้น
รักก็จัดให้ไม่รักก็จัดให้ชอบก็จัดให้ไม่ชอบก็จัดให้ เอาไปเลยวันนี้ไม่มีปัญหา